มาค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่งานประกวดนะคะ ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนาะมากับพี่เต้ยแต่ไม่รู้พี่เต้ยหายไปไหนมาเดี๋ยวเราไปตามหาพี่เต้ยกันค่ะมาเร็ว พี่เต้ยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยหาตั้งนาน
มาส่งพระไปประกวด
ไหนเอาอะไรมาบ้างวันนี้
วันนี้เอาพระมา4 องค์
โอ้ โห สวยๆอย่างนั้นเลยอะ
ต้องขอพึ่งดวงบารมีของพ่อหน่อย
เฉพาะพระแล้ว13ไม่ได้ <laughs>
ปวดร้าว
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
เออหุ้ยโอ้ได้ราคาเลยนะ ผมบอกเลยนะพระองค์นี้สวยเกรดเอ ถ้าใครเจอโต๊ะที่ไหนนะ ผมบอกได้เลยต้องบุกมันให้ได้ สวยมาก ดาวหางยังสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็คาดว่าอย่างนั้นฮะในความหายาก
อันนี้เอา
แต่ถ้าไรดาวนี่จะนิยมสุด
อ๋อถ้าไม่มีดาวเลยจะนิยมสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่เต้ ใช่
พี่เต้ยคะพี่ห้อยอะไร EP นี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
เราอยู่ในมหกรรมประกวดนะครับ พระเครื่องพระบูชาไทยที่สมาคมเป็นผู้จัด อยู่ที่ศูนย์ราชการ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า EP นี้เราจะเจอกับใครบ้าง ได้เจอคนรู้จักไหม เจอคนดังหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้หมดเลยว่าเขาห้อยอะไรบ้าง
งั้นเราไปกันเลยไหม ไป
วันนี้เรามาเจอน้องแล้วคนหนึ่งน้องตั้ม46ของเรานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คำถามแรกเลยวันนี้น้องตั้มห้อยพระอะไรบ้างครับ
ครับพี่เต้ย ห้อยพระเลยเหรอพี่
ถ้าโชว์ได้องค์เดียววันนี้โชว์องค์ไหน
จากในคอเลยเหรอพี่ อะ แสนเดียวอยู่แล้วพี่องค์เดียวแสนเดียว
เอ้ย
นี่
โอ้โห
พังพการ
ปิดตาพังพการ อันนี้เข้าอะไรเดี๋ยวก่อนนะ
สั้นพี่แต่สวยแค่นั้นเองครับชอบพี่ชอบ
เออสวย อย่างนี้เท่าไหร่อะตั้ม
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ออกนะพี่แต่ก็ซื้อมา200,000 กว่าเหมือนกัน
อ๋อ
แต่น้องอยากเก็บไว้ห้อยว่า ต้องขอพึ่งดวงบารมีของพ่อหน่อย
เฉพาะพระแล้ว13ไม่ได้ <laughs>
ปวดร้าว
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
ได้ป่ะ <laughs> แล้ว
ถ้าราคาโดนอาจจะถอดโดน
ตะกรุดนี่อะไรปู่โตอ๋อไม่ใช่
เป็นเกศาหลวงพ่อรวยครับ
พ่อรวย
เกศาหลวงพ่อรวยวัดตะโก
ปราสาทที่โกเราเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
อ๋อเอ้ยแล้วตั้มไปได้มาจากไหนอ่ะ
ตัวเกศาพี่ คือจริงๆแล้วอ่ะตั้มได้มาพร้อมคู่กับตัวที่เป็นหลวงพ่อก็จานให้จานมือท่านเขียนให้เลยนะครับรวย
อ๋อ ก็คือเรา เข้าไปที่วัดพันท่านไว้ง่าย
แล้วเกศา ใช่ไปกับพี่เอก จัดการให้เอกอีจีเรา
เอกอีจี
ขอให้หลวงพ่อท่านจานเหรียญให้ก็ติดตัวมาตลอดเป็น
อ๋อ ขอบคุณครับตั้ม
ได้ไม่ได้ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ผมเจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับเพื่อนคนนี้รู้จักกันมา10 กว่าปีแล้วนะ
อยู่พันทิปเหมือนกันไหมคะเนี่ย
ใช่เขาอยู่กองสลาก
อยู่กองสลากเอาดีๆอย่าตลก
โต๊ดกองสลากคุณไม่รู้จักเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ
วันนี้เพื่อนห้อยพระอะไรมาครับ
พ่อกลวยครับ
เฮ้ย แล้วคุณบอกผมว่าคุณเล่นพระย่อยคุณเล่นพ่อกลวยเลยเฮ้ยอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะมีราคาไหมครับ
มีคนมาบุก 300,000 กว่าครับผม
ทำไมคุณพูดอย่างนั้นกับผมอ่ะนี่ผมหรือคนบุก
ผมก็ต้องเป็นค้ำไว้ก่อนครับเผื่อผมจะได้สูงกว่านั้น
อ๋อเหรอ 20 กว่าได้ไหม
ไม่โดนครับ
เออหุ้ยโคตรได้ราคาเลยนะ ผมบอกเลยนะพระองค์นี้สวยเกรดเอ ถ้าใครเจอโต๊ะที่ไหนนะผมบอกได้เลยต้องบุกมันให้ได้สวยมาก ถ้าคุณชอบพระสวยนะผมอะชอบแต่ว่า
แต่ว่าอะไร
ซื้อไป มันไปต่อไม่ได้
อ๋อ
อยาก
ไปต่อได้ครับ
ไปต่อได้
มือระดับเตอร์ไปต่อได้แน่นอน
ทำไมพี่โต๊ะถึงเลือกห้อยพ่อกลวยอ่ะ
เออ
จริงๆห้อยไปเรื่อยอะครับ
อ๋อห้อยไปเรื่อย
จริงๆห้อยไปเรื่อยๆแล้วแต่ออกไปไหนเราก็
แล้วเรารู้สึกถึงความต่างไหมล่ะเวลาเราห้อยพ่อกลวยอ่ะ
จะห้อยไปเป็นวันๆว่า ผมบอกได้เลยว่าพุทธคุณสุดยอดมากเรื่องเงินเรื่องทองบอกได้ว่าพ่อกลวยดีมากๆครับ
ดีมาก
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
ห้อยสักเดือนหนึ่งได้ไหมคะ
แล้ว <laughs> ช่วงนั้นผมจะหาเงินยังไงล่ะครับ
มัน
นะครับ
มันก็ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนคุณก็ต้องบอกเขาแบบนั้น
ก็ได้นะ <laughs> ก็แล้วแต่
<laughs>
คุณชอบผมก็ชอบ หยอกครับหยอก
โอเค วันนี้ผมขอบคุณเพื่อนโต๊ดมากนะครับ
ใช่ขอบคุณพี่โตมากนะคะ
พ่อกลวยนี้แท้นะคุณมาเดี๋ยวให้น้องมารีวิวหน่อย อ่ะตอนนี้เราอยู่แก๊งลังเทพนะครับ
ครับผม
นี่พี่สัน
ครับคนลังเทพครับครับผม
นี่พี่พลครับนี่พี่อะไรครับตัว
ป๋าเจี๊ยบครับ
พี่หวานเจี๊ยบ
ป๋าเจี๊ยบครับ
อยากทราบอยากให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนทราบว่าแก๊งลังเทพเขาห้อยพระอะไรกัน
ได้ครับวันนี้ครับที่พี่พล
แล้วเริ่มจากพี่พลก่อนเลย
อ๋อหลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรอ๋อสองหน้าใช่ไหม
97 ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้มีประสบการณ์อะไรพี่พลถึงได้เลือกแขวนเดี่ยวตรงนี้เลย
อันนี้ฮะ อ๋อหลายเรื่องครับ ทั้งผมค้าขายด้วยอะไรด้วยไง บางทีมีปัญหาอะไรหรือติดขัดแล้วจะบอกหลวงพ่อก่อน
อ๋อ
ส่วนมากจะผ่านพ้นอะไร ขับลงขับลาอะไรพวกเนี้ย
ใช่ไหมครับอ๋อโอเคแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ ใช่ช่วงโควิดก็ใส่นะ
ช่วงโควิดก็ใส่
ที่หลวงพ่อ
แสดงว่ายังไม่เคยติดเลย
ฮะ
ยังไม่เคยเป็นสักรอบ
ไม่รอด แต่ขอให้หายไงขอให้หายก็เลยผ่านพ้นไม่มีอะไรผมไม่มีอาการอะไรเลยนะ
เออใช่ คือไม่ใช่เป็นแล้วไปกับโควิดเลย
ไม่มีครับไม่มีอาการอะไรเลย ปลอดภัยเลยครับ
โอเคอ่ะ
7 วันหายเลย
เดี๋ยวเรามาที่พี่สัน
ป๋าก่อนครับ
ที่ป๋าก่อน
ป๋าก่อน
ป๋าห้อยพระอะไรครับโทษครับ
ปาวเล่เส้นสอง
อ๋อปาวเล่30โหองค์นี้สวยมากเลยครับป๋า แต่ถ้าจะส่งประกวดมันก็ต้องแกะ
ไม่ส่ง ไม่เคยส่งเลย
กลัวผิวไฟหายใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจับไปจับมาผิวดำเฉย
ห้อยก็ แทบจะไม่ค่อยได้ห้อย
ก็แค่เราก็รู้ของเราว่าของเราสวยแค่นั้นก็พอแล้วใช่ไหมครับ
ปกติจะ
ทีนี้มาที่พี่สัน
ครับ
พี่สันห้อยแขวนเดียวเลยแขวนองค์เดียวเลย
ไม่ครับก็จะมีข้างในด้วย
อ๋อมีด้านในแต่อันนี้ปูโต๊ะแน่นอน
ครับ หลวงปู่โต๊ะปลดหนี้ครับ
ปลดหนี้
ปลดหนี้บล็อกแรก
รวยขนาดนี้ต้องปลดอะไรครับ
ไม่มีหนี้แต่คล้องไว้กันไม่ให้เป็นหนี้ครับ <laughs> กันไม่ให้เป็นหนี้ครับดีแล้วแล้วก็ไม่
<laughs> อันนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ก็เป็นยันนะบล็อกแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ถือว่าพระสวยมาก
ครับ
ลังนี้พระสวยจริงผมบอกเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่เต้ยมากเลยนะครับ
ครับผม อ่ะ ผมเจอน้องอีกคนแล้ว
เหยื่อเขาเรียกว่าเหยื่อดีกว่าค่ะเหยื่ออีกคนนึง
เหยื่อเดี๋ยวเราไปตกปลา
ไม่ได้ไม่ได้
เอา เอาเป็นว่าที่ผมต้องถามน้องเขาเนี่ย เพราะมันโดดเด่นมาก
ใช่เห็นมาแต่ไกลเลยนะพี่เต้ย
เนี่ยผมบอกให้ยุคนี้มันเป็นปรากฏการณ์คือพระเครื่องที่เป็นทองคำคุณ เขาเรียกว่ามันเป็นที่นิยมทวีค่าขึ้นรุ่นหลังๆมาเนี่ย5 ปี 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพระเครื่องพวกนี้ ถ้าเป็นเกจิอาจารย์ดังๆถ้าเป็นคนที่เขารู้จักกันเนี่ย ถ้ามันเป็นพระทองคำเนี่ยราคาจะกระโดดเด้งมาก
ไหนแล้ววัน พี่เขาห้อยอะไรมาคะ
หลวงพ่อสีแดงหลวงพ่อแดงครับเมื่อเขาได้อีก
วันนี้
แม่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะหนูรู้จัก
อันนี้เขาเรียกดาวห่างไหมหรือว่าบล็อกอะไรครับ
ดาวใหญ่ดาวใหญ่ครับ
ดาวใหญ่
ใช่ครับ
ดาวใหญ่นิยม
นิยมครับ
ดาวหางยังสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็คาดว่าอย่างนั้นครับในความหายาก
อันนี้เอา
แต่ถ้าไรดาวนี่จะนิยมสุด
อ๋อถ้าไม่มีดาวเลยจะนิยมสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่เต้ย ใช่
แล้วทองคำมีแบบไม่มีดาวด้วยเหรอครับ
มีครับมีแม่ทัพ
อ๋อ
ใช่
เอาอย่างนี้ผมขอ คร่าวๆนะราคาที่เขาเรียกว่ากลางๆที่พอจะซื้อหากันได้รุ่นนี้ต้องประมาณไหน
ถ้าสวยๆเดี๋ยวนี้เห็นบอกเห็นอาจารย์ที่เขียนทองคำครับขออนุญาตผมเป็นแอดมินร้านเขียนทองคำครับก็อาจารย์ก็รับเข้าที่400,000
ได้
กว่า สวยๆ400,000 กว่าแน่ๆต้องมีครับ
เอา ว่ามีแบบเนี้ยมาหาเราที่ร้านเนี่ย
ใช่ครับ
เลข
เลขสี่แน่นอนครับ
เลขสี่แน่นอน
4 ขีดรับไปเลย
ใช่ครับแต่ต้องสภาพสวยนะครับ
อ้าว เงิน100,000เท่ากับน้ำหนัก1ขีด ถ้าล้านหนึ่งเขาเรียก1กิโล1ก้อน
ครับ
โอ้โห
เอาอ่ะพี่ๆดูกันไว้เลยนะคะ
สวยงาม
ทองคำ
แล้วสวย
โอเคค่ะ
ได้วันนี้ขอบคุณน้องแบงค์มากครับผม
ครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณพี่เต้ยเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่
มากครับพี่ปา
ครับผม
ะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับพี่ห้อยอะไร EP นี้วันนี้ผมต้องลาไปแล้วและพบกันใหม่ EP หน้านะครับกราบสวัสดีทุกท่านครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ